โอ้ my god ท่านผู้ชมดูนี่สิ ทำไมผมได้เกิดเป็นเบคอนล่ะเนี่ย โอเค ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของพวกเรานั่นก็คือ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นเบคอนน้อยในดาวอังคารไปซะแล้ว เอ้ยไม่ใช่ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นเบคอนน้อยในโลกวันพีชไปซะแล้ว โอเคแล้วเปิดมาผมก็จะเดินเก็บกล่องนะครับเพื่อจะไปซื้อคาตานะ แล้วผมก็ต้องเดินหากล่องไปเรื่อยๆ ซึ่ง มันอยู่ไหนไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้ โอเคแล้วผมก็ได้เจอกล่องที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ได้เดินหากล่องที่สองซึ่งผมเดินมานิดเดียวผมก็ได้เจอเลย ผมก็เลยเดินเข้าไปเก็บมัน นะครับ แล้วเราก็ได้เงินมานิดนึงแล้วผมก็ขาดเงินที่จะไปซื้อคาตานะอีก300 บาท แล้วผมก็ได้เดินเก็บกล่องไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ปรากฏว่า มันไม่มีกล่องเหลือแล้วครับ ผมเดินวนจนรอบกล่องแล้วมันก็ไม่ได้รอบเกาะ แล้วมันก็ไม่มีกล่องเหลือแล้วทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจไปคุยกับโจรสลัดหน้าหวานคนหนึ่งแล้วเขาก็ให้ quest ผมมาแต่การให้ไปตี bandit พวกนี้ bandit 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 ใช่ใช่ใช่ bandit ตีโจรนั่นแหละ เออคิดอะไรมาก แล้วแบบผมก็เหลือ20% ตัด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  ไม่ตัดไม่ตัดหยอกหยอก แล้วผมก็ได้ตี bandit ไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว bandit พวกนี้มันก็ตีแรงมากเลย แล้วก็รวมถึง stamina ผมที่มันน้อยแสนน้อย ผมก็ได้ตีมันไปเรื่อยๆตีมันไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้ตี bandit ตายไปนะครับ แล้วผมก็ได้วิ่งไปดูว่ามีผลอะไรขายไหมสรุปว่ามีแต่ผลเกิดกลับไปแล้ว โอเค แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาหรือแล้วผมก็มาซื้อดาบ กดซื้อคาตาน่าไปเลยฟุบแล้วผมก็ได้ดาบสุดเท่มา นี่ ดูสิท่านผู้ชม แล้วผมก็ได้ อัพเป็น6ไปที่ดาบ ใช่ไหมอัพ6ใช่ใช่อัพ6ไปที่ดาบนะครับ ก็อัพเลือดด้วยเพราะบอทพวกนี้มันตีแรงมากไอ้ bandit เนี่ยไอ้โจรเนี่ย แล้วผมก็ได้ อันนี้ไปเรื่อยๆตีบอทโง่พวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอกันตอนที่ผมเสร็จ quest เลยแล้วกันไป โอเคจนมันเริ่มตายแล้วครับมันก็เริ่มตายกันทีละตัวทีละตัวทีละตัวผมก็ได้รู้สึกที่จะทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวกับการฟาร์มแบบนี้ซึ่งมันช้าเกินไป แล้วก็คุณผู้ชมคงสงสัยว่าผมได้ยูรูมาจากไหนก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ แล้วก็ดูผมนั่งตีมอนพวกนี้ไปแล้วกันก็คืออยู่ดีๆก็มีไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจากไหนไม่รู้ชื่อว่าคิริโตะทีเฮส ชุดสุดหล่อ very good เลยแล้วเขาก็มากด gift โยรุให้ผมซึ่งเขาเป็นคนดีมากๆเลยอะครับทุกคนไปไปเขาคือคนดีมากๆเลยจริงๆก็ไม่หรอกครับมันคือรหัสหลักผมเองอะไร <laughs> ก็โอเคแล้วก็ได้สู่มหากรรมการฟาร์มอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลย ตอนนี้ก็ time skip โอเคพอผมเสร็จ quest แล้วก็ได้ดูเลเวลตัวเองแล้วผมก็ได้ เดินไป up stat ตรงนี้ครับผมก็ลดซับใส่เป็น stamina ไปเพราะว่ากำลังผมน้อยมากเลยผมก็ได้ไปคุยกับคนสร้างเรือ นะครับแล้วผมก็เสกเรือออกมาหนึ่งลำเสียเงินไป300 บาท แล้วก็เดินทางที่เกาะลิงเพื่อที่จะไปฟาร์มเพราะเวลผมนั้น16แล้ว นะแล้วก็เบคอนน้อยไปจนภัยกันต่อเลยไปโอเคผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะลิงแล้วครับเกาะนี้มันก็มีแต่ลิงแล้วก็ลิงแล้วก็ลิง ผมก็ได้เดินมาหา คุณลุงเซตสปาแล้วผมก็ได้กดคุยกับเขาแล้ว เขาก็บอกว่าเธอฉันตาย ผมจะมาเกิดที่นี่นะครับแล้วผมก็จะไปตีลิงแต่ผมก็ลืมตัวว่าเอ๊ะเราต้องไปรับ quest ก่อนนี่นาผมก็เลยเดินไปที่ตรงกลางเพราะผมเห็นคุณลุงคนหนึ่ง ยืนอยู่นะครับ ผมก็เลยเดินไต่บันไดไปไต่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 ผมก็ได้มาคุยกับคุณลุงครับ แล้ว quest แรกของคุณลุงที่เขาให้ผมมาก็คือ monkey แต่มันเวล10ผมก็เลยไปรับกอริลลามาซึ่งมันเวล15จริงๆผมมาก่อนนี้ได้ตั้งแต่เวล10แล้วแหละ ผมฟาร์มเพลินไปหน่อย แล้วภารกิจต่อไปของผมก็คือ จะไป ซื้อฮาคิเกาะ ครับแล้วก็มาคุยกับคุณสมพรสักนิดนึงแล้วก็เราไม่มีเงินหรอกข้ามไป แล้วผมก็เดินไปหากอริลลาคิงไม่ใช่กอริลลากอริลลาธรรมดานั่นแหละ แล้วผมก็ได้ไปฟันมัน ล่อมันไปทุกตัวเลยล่อสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว แล้วทีนี้มันก็จะไม่มีแล้วนะครับนอกจากการฟาร์มฟาร์มและก็ฟาร์มเพราะฉะนั้นก็ time skip โอเค ผมก็ได้ฟาร์มจน เงินได้นี้แล้วก็เวล เท่าไหร่นะ32แล้วครับ ผมก็จะได้เดินทางจะไปที่หาคุณลุงแลลี่ที่เกาะน้ำแข็งเกาะหิมะนั่นเอง เพื่ออะไรน่ะเหรอ ท่านผู้ชมก็จะรู้เองนะเด็ก spoil ไม่ spoil ละ แล้วก็จะไปซื้อไฮคิเกาะนั่นแหละครับ แล้วเราก็เดินทางกันเลย time skip โอเค พอผมได้มาถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับ ผมก็ได้จอดเรือหาที่จอดเรือซึ่งมันลื่นมากๆ แล้วผมก็ได้โดดขึ้นไป ผมก็ได้เจอหลุมปากๆที่คิดว่าโยรุผมน่าจะฟันเข้า ซึ่งมันฟันไม่เข้า ผมก็เลยต้องเสียใจไปตามระเบียบ แล้วก็เจอกล่องอยู่ตรงนั้น ซึ่งผมก็ จะกระโดดขึ้นไปแบบนี้ แต่ผมก็ได้คิว 34,000 เซล 84,000 เซลนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปข้างบนที่สุดแล้วก็โดดลงมาแล้วเก็บกล่องไปเลย โอเคแล้วผมก็จะเดินเข้าไปในถ้ำเดินเข้าไปเดินเข้าไปแดดแดดพุ่งไปพุ่งไปเดินมาปุ๊บผมก็ได้เจอกับหีบสมบัติสีทองว้าวดูสิมันให้เงินกับผมตั้ง 9,200 เอ้ย 925 บาท แล้วผมก็ได้กดซื้อซึ่งฮาคิโกะมัน 25,000 ผมจำราคาผิดทุกคนช่วยผมด้วยโอเคซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกันจบไปพร้อมกับความหน้าแตก คือแบบจำราคาผิดอ่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปต่อกันที่เกาะบากี้นะครับผม สปอยคลิปหน้าเราจะได้พลังวิเศษออกมาที่จะทำให้โยรุเรา มีออร่าเป็นสีเขียว ซึ่งถ้าอยากดูก็ติดตามชม คลิปหน้าได้เลยครับผม บ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ